สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ะพ้อกันทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ สำบายดีสุขุสุขคนพี่น้อง เมื่อนี้อยู่กับ คูโบต้าครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู อ่า อ่าปรับระดับ พื้นที่เตรียมดินปลูกอ้อยนะครับ ทีมงานสายหวานครับเสียบาท เอา เบิร์ดบอเบิร์ดครับเอาไปได้ ฝนตกใส่เป็นสิละพี่น้อง เอา อืม อืม หกสิบแรกบ้าพี่น้อง เอส ยู พูดละพี่น้องเพิ่นสิไล่ลงไปถมพูดละอ่าข้างล่างทางพุ่นเป็นไฮหน้านะครับไฮหน้าเก่า แต่ว่ามันไฮหน้าลึกนะครับอ่าทางนี้มันเป็นเนิ่นเนิ่นนุ่นๆนะครับ เพิ่นจ้างรถแมคโครเข้ามาเคลียร์พื้นที่ที่นึงแล้วนะครับ เพราะว่าจะเป็นตอไม้หากไม้นะครับคุณ เพิ่นเลยเอารถเข้ามาปรับระดับ นะครับ ไล่ดินให้มัน เป็นรูปเป็นทรงนะครับ เตรียมดินปลูกอ้อยพี่น้อง เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู หกสิบแรงม้า สี่สูบนะครับ Direct Injection ปริมาณกระบอกสูบอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ซีซีครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ รุ่นนี้มีเทอร์โบครับนะ มีเทอร์โบครับรุ่นนี้ แรงบิดนี่สองร้อยห้าจุดห้านิวตันนะครับ สองร้อยจุดห้านิวตันเมตรสำหรับแรงบิด โอ้ดินเหนียวความได้พี่น้องนี่ มันจะเป็นตะปูว่าล่ะดินเหนียวนี่ หอนย่ำแรงมันจะบ่แห้งเบิดบ่ อ้อย อ๋อ อ๋อทางนี้เป็นไหหน้าครับไหหน้าไตไหหน้าต่ำนะครับบ่แม่นสาพี่น้องสาเพิ่นอยู่ฟังพี่ มั่งคู่สาลงมาพี่นะครับ แล้วฟังพุ่นมันก็สิมั่งลงไปถมสาหน่อยข้างล่างนะครับ จังสิเลยไล่ใส่ระดับใส่กัน อ่า เออ ให้หน้ายังมา ต่ำแต่ว่ามันสา ปลูกอ้อยก็ลงทุนหลายพี่น้องใส่สิค่าเซาใส่สิค่ามั่ง ค่ารถแมคโครมามั่งค่ารถไถเจ้าของค่าน้ำมูกน้ำมัน อ่ะ แต่ละแปลงก็ได้ ลงทุนหนักพอสมควรอยู่ครับ ตัวที่เป็นอ้อยได้ขายให้โรงงานนะครับ เอาลงทุนไปหลายครับ แทบสิบ่เหลือหยังพุ่นละคันอ้อยราคาบ่ดีนะครับ ตัวสิได้ ทุนขึ้นมา แทบสิบ่เหลือพี่น้อง อ่า แต่ค่าเช่าก็เบิดไปหลายแล้วนะครับ คุมือไร่หนึ่งก็ สามพันพุ่นพี่น้องปลูกไว้ก็ได้เช่าพื้นที่เช่า ขัดจังซี่นี่ก็ เอาสองพันเขาต้องมาลงทุนมั่ง นะครับลงทุนมั่งจ้างรถจ้าง นี่เขามาปรับพื้นที่ครับ อ่าขันมีรถเองก็ ใครจังหน่อย อ่าบางเที่ยก็ได้จ้างแมคโครนะครับมาลื้อซอยนะครับเป็นตอเป็น กอผอกอไผ่สิล่ะพี่น้อง อ่าอ่าจังซี่ละมันเนิ่นก็ได้ไล่ดินถมครับ ปรับพื้นที่จักหน่อย อ่า คันพื้นที่พอได้ระดับหลายก็ บางเทื่อก็อยากใส่รถเกี่ยวอ้อยเขามาตัดนะครับ อืม แต่นี่มองนี่ก็อยากมีปัญหาอยู่ครับ เพิ่นสิเขามาตัดให้บ่บุ รถตัดอ้อยก็ได้ หอดย่ำตัดอ้อยนะครับ เอา นะมื้อนี้ก็อยู่กับ เอ็ม หกสิบ พี่น้อง ป้าพี่ป้าน้องมาเบิ่งมาชม ปรับพื้นที่ครับ ทีมงานสายหวานเสียบาท เอาดันลงไป เออ อยากออกเหนียวเหนียวครับดินเหนียว อุ๊บโอ้โอ้ โอ้ รถเพิ่นนี่ติดแนวคีบอ้อยพร้อมนะครับ แต่ว่าตัวคีบเพิ่นถอดไว้ครับ แต่ว่าพวกขาพวกโค้ง ที่เพิ่นค้ำเพิ่นบ่ถอดนะครับเพิ่นว่าข้านถอดข้านใส่ว่าซั่น ถอดแต่ตัวเทิกออกนะครับ อ่าย่านเพิ่นก็ชีบอ้อยเองนะครับ เสียบาท อ่าทีมงานทางบันบาโคนะครับ เอา อืม อ่ะคลิปสั้นๆแล้วพี่น้องวันนี้ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู คูโบต้านะครับหกสิบแรงมา ช่วงนี้ก็อยากเฮ็ดยากจังน้อยครับเพราะว่ามันลม อ่าหม่องใดบ่ลมมันก็เป็นดินเหนียวครับ เหนียวแน่นๆแก่นๆ เหนียวอีหลีดันก็สิบ่ไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวจังไหนกับพ่อกันคลิปหน้าพี่น้อง นะ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เขามาเบิ่งชมนะครับ ทางช่อง YouTube สมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง โดนๆสิลงคลิป นะครับ ผมก็ได้เพราะใครช่วงนี้เพราะใครได้ไปถ่ายคลิปนะครับ จักอย่างอย่างพี่น้องเอ้ย เออ อ่ะขอให้พี่น้องมีความสุขสุขสุขคนพี่น้อง สุขสุขมันมันลำลำรวยรวย คลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ